สวัสดีค่ะ มาจากไสคะ
ไม่เล่นนี่สิหรอกแวะมา
นั่นแหละมาจากบ้านอะไร
มาจากนู่นดอนจานมาแล้ว
บ้านจาน
ดอนจาน
ดอนตาล
ดอนจานกาฬสินธุ์
ดอนจานกาฬสินธุ์
เคยมาเห็นจักเทียจ้าก็เลยอยากอยากมาอยากลุงพลลุงพลบ่อยู่บ่
จ้าบ่เป็นหยัง บ่อยู่ค่ะ
โอ้อยากเห็นเพิ่นบ่เคยเห็นเห็นแต่ในทีวี
อันเด้ก็เห็นแต่รูปเพิ่นนั่นล่ะ <laughs>
อ๋อเพิ่นบ่อยู่อยากถ่ายเอารูปพญานาคเพิ่นเพิ่นสร้างแล้วล่ะทีนี้
จ้า ยังบ่ทันแล้วค่ะ
สมบูรณ์ท่านอยู่
พาหลานมาเมือง
จ้า
จ้าแม่มา
อุ้ยไม่ไปเอาชุดเหรอ คุณหลานชุดน่ะสวยมากเลย
อยู่ไสจ้ะ
หลานป้าคำใสค่ะ
โอ้ยบ่เคยเห็นบ้านลุงพล
<laughs> ไปดูเสื้อผ้าสวยๆกันเลยค่ะ หลานป้าคำใสกกอกนะคะ โว้ยโว้ยเฮ็ดหยังเด้ <laughs> มาเอาเสื้อผ้าสวยๆเขาไปหมดแล้วค่ะ
แต่กี่ร้านค้าคือจังหลายอยู่เนาะ
เหลือแต่ป้าคำใสนี่แหละ
โอ้นี่บ่บ้านลุงพลบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ร้าน จานี่นะคะ
ของมาต่อยให้แตก
มาเด้อ
เพิ่นให้ถ่ายรูปบ่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นให้ถ่ายรูปบ่
พายุค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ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 
บ่ได้ให้พี่น้องว่ามาบ้านลุงพลได้ไหม
นี่ค่ะผ้าถุงผ้าผ้าไฟผ้าข้ามผ้าอีหยังอันนี้ก็ตัวละสามร้อยอันนี้ก็สองร้อยห้าสิบกางเกงบะขามแล้วก็ชุดละร้อยห้าสิบผ้าไฟนุ่มๆเนาะมาเบิ่งไหมค่ะนี่งามเถอะเด้ออันนี้ก็สองร้อยห้าเก้าก็สองร้อยห้าสิบโอ้อันนี้เพิ่นพัง
ลูกไปตื่น
นี่สุดบางหามอยู่พี่ค่ะ โอ้ย
โอ้ยจะเป็นอย่างตัวกูนี่แหละน่าแต่ว่า
ก็ยาดอกก็ยาดอก
ลูกไปว่านั่นน่ะมันไปเบิดแล้วบ่
นี่ เขาหนีเบิดแล้วนี่
อ๋อ
ร้อยห้าสิบนี่เป็นตะแพงใส่ทำไม
ใหญ่บ่
บ่ใหญ่ค่ะ ถ้าเอาตัวเดียวอะตัวละร้อยโอ้ย กระทืบตีนแทวะ
อ่า
โอ้ย
ไหนว่า
ใส่ได้ค่ะ
น้อยกว่านี้ยังตีได้หนึ่ง
มันเป็น บ่ค่ะ นี่ อันนี้ เออ นี่ตัวนี้น้อยนี่ ตัวนี้น้อยน้อยอันนี้เบอร์ เอ็ม อันนั้นเบอร์ เอส น้อย แม่แม่
อะไรอะไรอะไรโป่งดีบ่โป่งดีอยู่บ่
เออ มันใส่แล้วคืออีหยังนี่ เอวนี่น้อยก็ใส่ได้น้อยกว่านี้ก็ใส่ได้ค่ะ โอ้ย สิตีซะเนาะร้อยห้าสิบหนึ่ง
อ้ายมาพี่อ้ายอ้ายมาพี่
ไปอ้ายไป ไปเบิ่งอีเมสิเก็บอันนี้ก่อนเด้อ เด้อคุณหลานเด้อ นะคะ นะคะ โอ้สิใส่เกิบย่านเกิบเฮียบ่ลูกโอ้ยยายป้าเขาใส่บ่เอาดอกลูกบ่เอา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 เลยอันนั้นบ่อยากได้ บ่เอาเลยนะคะจ้ะ
ไอ้ไอ้กินค่ะข้ามาบ่ไอ้ใต้ดีมันแบบ
ได้ค่ะ นั่นแหละใส่ดีใหญ่ก็ใส่ได้ค่ะ มันบ่ขาดง่ายได้ผ่าเฮาพ่อเอาตกมันก็สิแตกเลย
ไม่เอาเนื้อห่างไกลเรื่องที่เดียว
ยายยายจ้า
นี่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 ใต้เดียวกันเนาะ
จ้า แมน แมนแล้ว
เออเออนี่ไหนมันไล่เดียวกันได้ยังไงโอ้ยแม่โทษ
จ้ากระยาดอกกระยาดอก
มันไล่เดียวกันบ่ล่ะเนี่ย
ไล่เดียวกันอยู่
บ่ได้
ตัวนี้ก็ได้ นี่ไง แต่ตัวนี้แล้วเฮ้ยนี่
เนี่ยตัวนี้ผู้มันนี่
เออนี่นี่นี่แม่นแล้วเจ้าก็หูจักอยู่นี่ จ้ะ นี่ ซื้อบ่ได้ดอกอันนี้ผ่าท่อเอา ยายเอ้ยร้อยห้าสิบหนึ่งไปตัดเอาบ่ได้ ผ่ามันนิ่มมันเหนียว
แต่มันยังไง หลัง
มาไหม
อยู่บ้าน
นี่ค่ะได้ ใส่
แล้วไอ้
โอ้ตาย
งาม
เอาเป็นไม่ใช่
บ้านคนยังพ้นสนอ
เสียงแบบนี้
จ้า ขอบคุณนะคะ
ป้าจะได้หยังอุ้ยสุดเสียผ้าซื้องานแต่
นั่นแหละ บักคำนี่ก็นี่
เอามันของผู้หญิงเลย
ของผู้ชายเด้อกางเกงอันขากล้วยของเด็กน้อย
บอก
คุณแม่ร้อยสี่สิบจ้า
โอ้ยมันร้อยหกสิบข่อยลดให้เจ้าข่อยอยากให้เจ้าอันนั้น
มันก็หาก่อนแหม่ไปหาเงินเหรียญแหม่
อันนี้สุดเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบอันนี้สุดละพันจ้ะ
เออนั่นแหละร้อยสี่สิบ
โอ้
อันนี้มันเป็นไหมดำได้ตัวเทิงๆอันนั้นน่ะสองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าเก้า
เอาเอาผ้าเข้า
เพื่อน
จ้า
มาจ้ะ
นั่นเพื่อนเกิดอะไรกันนี่เพื่อนไปตรงไหน
กระโปรงผ้าเข้ามา
โอ้ ลุงพลนะบอกค่ะ ลุงพลกะเล่าก็ไปขายของแล้วค่ะ
แล้วขายหยัง
เราขายครีมน่ะดิครีมหน้าขาว
โอ้ยขาย
โอ้
น่ะดิ
ในกรุงเทพว่าแต่
ที่เราอันโฆษณานั่น
เออจ้าจ้าจ้า
ไม่ได้กรุงเทพบ่มีใครเนี่ย
บ่แล้วอยู่อันนี้นะแถว
เมียเราก็ไปเหมือนกัน
ไปน้ำกันค่ะ
โอ้ยบ่เห็นเนาะข่อยอยากเห็นเพิ่น
โอ้ยข่อยก็อยากให้เจ้าเห็นเด้
ข่อยอยากเห็นข่อยบ่เคยเห็นจ้า
มุกคอยกับมาพ่อ
ข่อยอยากให้เจ้าถ่ายรูปนำเด้
เทื่อ กันนั่นแล้วข่อยก็บ่เคยเห็นจังมาหมู่ข่อยดันด้นมาตัว
เออ แบบนี้สุดแซกสุดเซิกนี่บ่อยากได้บ่นี่พา
จังมาดันด้นมาแต่กาฬสินธุ์ตัว
อันนี้
แม่ว่าย้ายใส่ให้หรอพ่อ
อยากเห็นเนาะ
กาฬสินธุ์น่ะเคยไป
เอามันบ่มีสูตรมันบ่นี่อันนี้
อันไหน
โตเป็นสูตรมัน
มีค่ะกางเกงนะอยู่ในหันละเลือกเอาโลดเจ้าบางคนก็บ่เอาเป็นชุดบางคนก็เอาเป็นชุด
ใส่
โอ้ยบักลาบักตั้งไปนี่เนาะ
ป้าจะว่าแม่นสูตรมันบ่
อ้าวอ้าวอ้าว
บ่
บ่แม่น
อ้าว บักลาคำแพง บักลานี่ใส่เอาโลดเด้อ
ย้ายมาหาสูตรมันให้ข่อยทำไม
เบิ้งก็สิหาให้เจ้าก็เอออันนั้นก็แม่น
บ่แม่น
บ่แม่น
มันหนาว
เจ้าเอากางเกง
มันสีส้ม
มัน
เดี๋ยวเด้อ
ข่อยอยากเอาเป็นอันนี้
กางเกงมันอยู่นั่น
เจ้าว่ามีคนละครึ่งบ่
อะไรอะว่าได้พูดงามนะลูกนะ
มีมีคนละครึ่งไหม
หมาเสีย
ไม่มีค่ะนี่ค่ะ
ไม่หรอก
บ่แม่น
เอาบ่แม่นแนวใดน้ำเงินคือกันเจ้าก็ได้
บ่คนละสี แต่ยาวยาคนละสีเลยเนาะ
อืม
นี่คนละสีเลยยายมาเบิ่งแน่
มันตัวมัน มันตัว
โอ้ยสีน้ำเงินเจ้า
นี่น้ำเจ้า
เนี่ยก็ตัวนี้ยังเข้ากัน เนี่ยตัวนี้ก็ตัวนี้คล้าย
เออ
แม่นบ่
กัน
บ่
แมน
มันมีสีเขียวสีน้ำเงิน
บ่ขาย
เขาก็เอาใส่แบบนี้ล่ะ
บ่ขายข่อยอยากข่อยอยากได้อยู่คันเป็นสุด
หาบ่พอฉันบ่ หาแต่แม่คุณแม่มันสิอืดเนี่ยนี่นี่คุณแม่ค่ะ
ข่อยอยากได้อยู่เป็นสุด
ก็มันเลี้ยงถิ่มแล้วเนี่ยนะ
ก็อยากได้อัน FC ที่มาอุดหนุนนะก็ได้หกนาทีจ้ะ
อันนี้ก็ทาจะจมให้
เออ เลือก
สื่อซ้ำนี่เพิ่นก็ได้
เขามันก็อันนั่นเลยนะ
มันไม่ยังอันนี้ถิ่มโอ้กางเกง คือจังไรล่ะ
กางเกงค่ะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวค่อยหาก่อน
เนี่ยคือจังไร
หาเบิ่งเลยยายเป็นกระโปรง
เจ้าคือบ่เอาตัดกันเจ้าอย่าไปเอาเออเลอปานนั้นเออมันก็เข้ากันอยู่นั่น
บ่อันบ่เข้ากัน เอาเอาสีนี่ให้ข่อยก็ได้นี่ว่าแต่มีเสือมัน
หามึงเอาจังไหนใจ มันเป็นสิงคโปร์ตัวนี้แม่เพิ่นได้จักบาทจังซี่
อันนั้นก็สองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าเก้านะค่อยสองร้อยห้าสิบเอามาดู
อื ม
มาเบิ่งดูสุดอันอันนั้นนะกางเกงนะ
จ้าเอามันตัดกันกันห้ามเขามันไอ้ก็เห็นบ่มึงเห็นบ่เนี่ยสายยา
เออเอาตัดกันเออ เอาตัดกันไปเลยอย่าไปเอาเออเลอหลาย เขาก็อันมัน
บ่สีนี่ก็ได้เสือ
ไอ้ไอ้ไอ้
แต่ว่าให้เป็นทรงนี่ไหมยาย
นี่ถ้าเขาไอ้เขายังสิอ่ะนี่แม่ไอ้แม่นี่นั่นตัดกันหน่อยๆนี่
อืมตัดกันหน่อยๆเด้อเขาบ่เอาสีเดียวกันเด้อ
นี่เห็นไหม มันนี่ เป็นกระโปรงนั่นน่ะ
เออเอาเป็นกระโปรง
ไอ้
นี่แบบนี้ได้บ่นี่
เออคล้ายๆกัน
จ้ะ
อ่าน่ะน่ะนี่ละอ่ะ
มันก็อันเดียวกันนั่นแหล้
แต่ว่ามันคือเป็น
ละได้เอาเลย
ว
กางเกงเป็นกระโปรงมันมีบ่ยาย
กระโปรงก็อยู่พุ่นเด้ กางเกงนั่นล่ะมันงามอีนาง
เอาเนาะ
อืม
นั่นล่ะ
คันเป็นสูทเท่าไหร่คันสูทยาวนั่นน่ะ สองร้อยบ่
อันใด อันใดสุดอันใด
สูทยาวๆ
โอ้ยสองร้อยห้าสิบ
ไอ้เท่าไหร่ก่อน ไอ้จังไร
อันอันนี้ก็สูทละสองร้อยห้าสิบบ่
จะบ่แล้ว มันเป็นตัวอันนี้นะ
ฮะ โอ้
ห้าร้อยลูก
โอ้มันเป็นตัวโอ้โอ้ข่อยนึกว่ามันเป็นสูท
ห้ามันห้าร้อยเออ บ่บ่แมน
บ่เอาซั่น ข่อยว่ามันเป็นสูท
อืม นี่เจ้าสีนี่กระโปรง
บ่แม่นไงเดี๋ยวเบิ่งก็ได้ดอก
ตัวละตัวละมันผ่ามาโค่นใดมันบ่ย่นบ่อีหยังบ่ต้องซัก
ทั้งหามาได้ย่ำสีอันนี้บ่เฮ็ดนี่บ่หาที่ไหน
มันบ่ตกสีมันเออหั่นน่ะเฮาก็มัดมีกระเป๋าสองข้าง กระเป๋ามันน่ะ
เปิดออกมาบ่เห็นคนเนาะ
เออ บ่แล้วมันมัดใดอีนาง อันนี้ก็ตัวละสามร้อยนี่ผ้าข้ามแบบดึง
เอาดอกว่า
โอ้ย
<coughs> โอ้ยอย่ามาอุดหนุนค่ะ
ค่าอ่านตัดก็บ่ได้
จ้าแม่น
ผ้าทอ
ผู้ผู้เมื่อกับเมื่อล่ะ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ